สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ อ่ามาพบกับคุณครูพึ่งอีกแล้วนะคะ นักเรียน โอ้ที่หน้าดำคล้ำเครียดตาเบ้าตาเป็นแบบนี้เพราะว่าอัดคลิปดึกค่ะ เตรียมการสอนอัดคลิปอัดคลิปดึกมากเลย หาวง่วงไว้หมดเลยเนี่ย อืม อ่า เพื่อนักเรียนคุณครูทำได้ค่ะ อ่า วันนี้คุณครูพึ่งมีการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเรื่อง การผันวรรณยุกต์อักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำนะคะนักเรียน อ่าและมีงานให้นักเรียนทำ แต่นักเรียนเห็นงานนักเรียนไม่ต้องตกใจนะ คุณครูไม่ได้บังคับให้นักเรียนต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือยังไงคือนักเรียนทำเสร็จตอนไหนค่อยส่งในอัลบั้มเนาะไม่ได้บังคับนะคะทยอยส่งนะคะนักเรียน อ่า นักเรียนคะแต่ ก่อนที่คุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปครูขอครูขอ ครูขอแจ้งนักเรียนไว้นิดนึงนะคะดูคลิปเสร็จแล้วตอนท้ายอ่ะมันจะมีรูปนางฟ้าสวยๆ ไว้ให้นักเรียนได้ชมด้วยใครชมให้สี่เลยใครแต่ใครเฉยครูให้สามอ่ะถ้าใครตินะศูนย์เลยนะบอกให้ <laughs> นักเรียนพร้อมชมคลิปกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วครูพึ่งจะพานักเรียนไปรับชมคลิปการเรียนการสอนกันเลยนะคะนักเรียนสู้ๆกับงานนะคะ
ค่ะนักเรียนคะวันนี้คุณครูมาสอน เรื่องเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกลางและต่ำนะคะนักเรียนค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะแต่ก่อนเข้าเรื่องเรียน วรรณยุกต์ ครูสอนทบทวนการข้อการ อ่านข้อเขียนเชิงอธิบายก่อนนะคะนักเรียน เราเรียนกันไปแล้วเนาะแต่ครูก็จะมาอธิบายซ้ำอีก เราจะเรียนแบบซ้ำๆเนี้ยเพื่อให้จำได้ลูกคุณครูจะทบทวนย้อนให้นะ อ่า การอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายก็คือข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุด ที่นักเรียน นักเรียนเปิดเทอมจะได้พบอ่ะมันจะมี ป้ายห้องสมุดเนาะ ว่าข้อควรปฏิบัติของห้องสมุดน่ะมีอะไรบ้างเป็นข้อข้อข้ออ่ะเขาเขียนเชิงอธิบายให้เราอ่าน เราก็ต้องมาอ่านนะคะนักเรียนอ่าข้อที่หนึ่งแต่งกายสุภาพเรียบร้อยอ่าแต่งกายสุภาพเรียบร้อยข้อที่สองไม่คุยหรือส่งเสียงดัง รบกวนผู้อื่นที่กำลังค้นคว้าข้อมูลอยู่คือไม่ส่งเสียงดังรบกวนรบกวนเพื่อนที่กำลังค้นคว้าข้อมูลอยู่ อ่ะข้อที่สามไม่นำเครื่องดื่มหรืออาหารมารับประทานในห้องสมุดเนาะ ว่ามันอาจจะทำให้หนังสือไปโดนหนังสือเปียกหรือ เลอะเทอะบริเวณห้องอ่ะข้อที่สี่ไม่ขีดเขียนลงในหนังสือไม่ตัดหรือฉีกหนังสือและไม่ควรพับหนังสือนะคะนักเรียนเพราะว่าเด็กคนถัดไปเขามายืมแล้วเนี่ยมีมันชำรุดมันก็ มันก็ไม่สามารถเอาไปดูได้เนาะเอาไปอ่านได้ ข้อที่ห้าสำหรับผู้ที่มีบัตรสมาชิกห้องสมุด สามารถยืมหนังสือได้ดังนี้ ครูหรืออาจารย์ยืมหนังสือได้ครั้งละเจ็ดเล่ม นักเรียนยืมหนังสือได้ครั้งละห้าเล่ม โดยยืมได้ครั้งละห้าวันเท่านั้นอ่า ข้อควรปฏิบัติ ใช้ห้องห้องสมุดมันเหมือนเป็นข้อตกลงกันในการเข้าใช้ เขาเขียนเชิงอธิบายเป็นข้อข้อข้อให้เราเรา เราต้องวิเคราะห์เป็นนะคะเนี่ยว่าเขาเขียนเชิงอธิบายอ่า ข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุดอย่างนี้นะอ่าอย่างเช่น อย่างเช่นยังไงดีอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเขาส่งคู่มือมาแล้วก็อ่าน การใช้ยังไงอะไรยังไงประโยชน์ยังไงประโยชน์ในการใช้ยังไงวิธีการใช้อย่างไร อะไรยังไงดูการดูแล บำรุงรักษาอย่างไรอะไรเงี้ยเราก็ดูดูอ่านเป็นข้อข้อข้อไป อ่า เรามาเริ่มวรรณยุกต์กันเลยนะคะ วรรณยุกต์ครูก็จะทวนให้ใหม่อีกอ่า รูปกับเสียงนะ อ่ารูปรูปมีสี่รูปเสียงมีห้าเสียงสามัญไม่มีรูปเห็นไหม อ่าเอกอ่าเอกมีขีดหนึ่งขีดอ่า อ่าเสียงโทเป็นเป็นเป็นแบบคล้ายๆหัวเป็ดเนาะเสียงโท เสียงตรีเสียงตรีเลขเจ็ดไทยเห็นปะและจัตวาเครื่องหมายบวกอ่า วรรณยุกต์จะอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นถ้ามีพยัญถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว แต่ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวเนาะจะอยู่ตัวที่สองนะคะนักเรียนแต่ถ้ามีตัวเดียวก็อยู่ตัวที่หนึ่งตัวเดียว อย่างเช่นคำว่าปออาปาไม่เอกป่าอ่าวรรณยุกต์จะอยู่ที่ปอปาห้ามอยู่ที่สระเด็ดขาด อ่ากรออากาไม่โทกาวรรณยุกต์จะอยู่ที่ลอลิงตัวที่สอง อ่าไม่อยู่ที่กอไก่นะอยู่ที่ลอลิงตัวที่สองนะถ้ามีสองตัวและไม่อยู่ที่สระ อ่าถัดมากอโอโกไม่ตีโกอ่าเห็นไหมอยู่ที่กอไก่ตอเอาเตาไม่จัตวาเต่าก็อยู่ที่ตอเต่า อ่ะคุณครูมา มาทวนการผันอีกรอบหนึ่งชูชูมือมือชูมือมาหนึ่งข้างอ่ะมือขวาก็ได้ สามัญนิ้วโป้งเอกนิ้วชี้โทนิ้วกลางตีนิ้วนางก้อยจัตวา สามัญเอกโทตีจัตวาห้าเสียงนะอย่าลืมนะท่องไปสามัญเอกโทตีจัตวา อ่ะเรามาดู การผันวรรณยุกต์ อักษรสูงห้าเสียงอ่ะอักษรสูงดูอักษรสูงเอ๊ะทำไมอักษรสูงนี่ไม่มีเสียงเอก เสียงจัตวาเลยเรามาดูนะ อักษรสูงอ่ะคำว่านำคำแรก นออำนำ นำไม่ถูกนำเนี่ยคำนี้นำนำนำน้ำหนำนำนำน้ำน้ำหนำเสียงอ่ะเสียงจะอยู่ที่ตรีแต่รูป รูปอยู่ที่โท เห็นปะมันเยื้องกันตัวนี้เสียงอยู่ที่เอกแต่รูปอยู่ที่โท เอ้ยเสียงอยู่ที่โทรูปอยู่ที่เอกคือผิด เสียงอ่ะเสียงมันอยู่ที่โทนำตอมนำต้อง ต้องอยู่เห็นไหมเป็นไม้เอกรูปคือไม้เอกแต่เสียงมันอยู่ที่ไม้ที่ไม้โทอ่ะ ตัวคำว่าน้ำเหมือนกันเสียงอยู่ที่ไม้ตรีแต่รูป รูปมันอยู่ที่ไม้โท รูปกับเสียงไม่ตรงกันนะคะ ของอักษรสูงรูปกับเสียงจะไม่ตรงกันคำว่ารองอีก รองรองร่องร้องหลองอ่ะรองรองร่องร้องหลอง ร่อง รูปไม้เอก แต่เสียง รูปไม้เอกแต่เสียงอยู่ไม้โทร้องรูปไม้โทเสียงอยู่ไม้ตีอ่ะ คำว่าย่าเหมือนกัน ย่าหย่าย่าย่าหย่าอ่ะ เห็นปะ เห็นเสียงไม่อยู่ไม้โทแต่รูปมันคือไม้เอก นี่เสียงอยู่ไม้ตี แต่เสียงอยู่เสียงตรีแต่รูปคือไม้โทอ่ะ แม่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 อ่ะ เสียง เสียงแม่อยู่ที่โทแต่รูปคือไม้เอก แม้เสียงอยู่ไม้ตี อยู่ที่เสียงตีเสียงรูปอยู่ รูปคือเสียงโทอ่ะ ไอ้รูปคือไม้โทแต่เสียงอยู่ที่เสียงตรีคำว่าแม้ คาขาค่าขาขาอ่ะเหมือนเดิม เสียงอยู่โท รูปคือไม้เอกนี่เสียงอยู่ตรีรูปคือไม้โท แย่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 อ่ะ เสียงเห็นไหมเสียงเสียงอยู่โทรูปคือไม้เอกเสียงอยู่ตีรูปคือไม้โท นาหนาหน้านาหนาอ่ะเหมือนกันเนาะ เสียงกับรูปไม่ตรงกันมือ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 เท่านี้ ทอถอท่อทอถอ นองหนองน่องน้องหนอง รอยรอยร่อยร้อยรอย แพงแผงแพ่งแผงแผง ชีฉีชี่ชี้ฉีเห็นป่ะ อักษรสูงนี่ อักษรสูงนี่เห็นเปล่า เสียงเสียงเอกแต่ ไอ้รูปรูปรูปคือไม้เอกรูปร่างเนี่ยที่เขียนเนี่ยคือไม้เอกนะขีดเดียวแต่เสียงไปอยู่ที่โท และรูปร่างไม้โทเสียงไปอยู่ที่ตีนี่คืออักษรสูงจำไว้นะคะนักเรียน อ่ะ ถัดมาอักษรกลางอักษรกลางนี้จะตรงเลย ตรง ตรงรูปตรงเสียงเห็นปะเตาเต่าเต้าเตาเต่า ดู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 ตรงหมดเลยแกแก่แก้แกแก่ โบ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  เจอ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  ปาป่าป้าปาป่า ตีตีตี้ตีตี ออมอ่อมอ้อมอ้อมอ๋อม ตูตู่ตู้ตูตู่ ไก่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 เห็นปะตรงของของอักษรกลางนี่จะ ผันเสียงตรงมากค่าเสียงนี่จะตรงกันไม่กระโดดไม่กระโดดเหมือนอักษรสูงเมื่อกี้ อ่า ถัดมาอักษรต่ำเอาละอักษรต่ำเหมือนกัน คำว่าฉันไหม ชันฉันชั่นฉันฉันคำว่าฉันจะไปอยู่ที่อะไรจัตวาแต่ รูปร่างมันคือสามัญนะไม่มีเพราะไม่มีกากบาทข้างบน ถ้ามีกากบาทข้างบนคือไม้จัตวาไม่มีแต่เสียงไปอยู่ที่จัตวาเสียงมันอยู่จัตวาแต่รูปร่างมันคือสามัญอ่ะ คำว่านี่ ชันฉันชั่นฉันฉันเห็นปะ แห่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 อ่ะคำว่าแห่ แห่มาอยู่นี่แหละแต่เห็นมันรูปร่างรูปร่างมันทั้งหมดเนี่ย คือสามัญ ข้าวขาวข้าวขาวขาว พิงผิงพิงผิงผิง ฝ้ายฝ่าย ฝ้ายฝ่ายฝ้ายฝ้ายฝ่ายอ่ะ เสือเสือเสื้อเสือเสือ ห้ามหามห้ามหามหาม ไข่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  แห้ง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  หาวหาวห้าวหาวหาว พาผ่าผ้าผาผา สู้สู่สู้สูสู หอยหอยห้อยหอยหอย สังเกตไหมข้างบนไม่มีวรรณยุกต์สักตัวก็คือรูปร่างมันคือสามัญแต่เสียงมาอยู่จัตวาหมดเลยของอักษรต่ำ จำให้แม่นๆนะคะนักเรียนอักษรต่ำ อ่า อ่าถัดมามีแบบฝึกหัด หน้าที่ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามและห้าสิบสี่เนาะ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ หน้าที่ห้าสิบเอ้ย ห้าสิบเอ็ดเรียงเรียงผิดแล้วอันนี้ห้าสิบเอ็ดลง ต้องห้าสิบเอ็ดก่อน ห้าสิบเอ็ดห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดต้องอยู่ฝั่งนี้ อ่าอันนี้ห้าสิบสามเนาะอ่าคุณครูย้ายให้แล้วจะได้ไม่งงเนาะ อ่า คุณครูย้ายให้แล้วอ่าห้าสิบเอ็ด เขาบอกว่า วงให้วงกลมรอบคำที่มีพยัญชนะเสียงต้นเป็นอักษรสูง จากนั้น เลือกคำมาห้าคำแล้วแล้วบอกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องอ่าห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวมาดูกัน อ่า คุณอ่าคำแรกเลยคำว่าคล่องเห็นปะ คล่องของคล่องของของคองของคล่องคล่องคือเสียงโท ก็ติ๊กไม่โท อ่ะถัดมาครูเอาคำว่าชิงบ้างชิงเนี่ยตัวเนี้ยชิง ชิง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 จิงชิงชิงชิงไม้เอก ครูก็จะเขียนข้อที่หนึ่งชิงแล้วก็ติ๊กที่ไม้เอกอ่ะ ถัดมาถัดมาเอาคำง่ายๆคำง่ายๆอ่ะ คำว่าสอยสอยสอย ซอยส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 อยอ่ะ ครูก็จะเขียนคำว่าสอยไว้ตรงนี้แต่ครูก็ติ๊กจัตวา อ่าถัดมาคำว่าฝูงนี่ว่ะ ฝูง คำที่สามฝูงฟูงฝูงฟุ้งฝูงฝูงอ่ะครูก็เขียนคำที่สาม ฝูงแล้วครูก็ติ๊กจัตวา อ่าถัดมา คำว่าพึ่งอ่าคำที่สี่พึ่งชื่อครูพึ่งเนี่ยแหละ พึ่ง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 อ่าพึ่งเสียงเสียงโทครูก็เขียนข้อที่สี่เขียนพึ่งแล้วก็ติ๊กที่ไม้โท และคำสุดท้าย คำสุดท้ายครูเอาคำว่าถออานฐานอ่ะ ฐานทานฐานท่านฐานฐานอ่าเขียนคำว่าฐานติ๊กจัตวาเพราะว่าเสียงอยู่ที่จัตวารูปร่างสามัญแต่เสียงอยู่จัตวา ถัดมาข้อที่ อ่าถัดมาอันนี้หน้าที่ห้าสิบสอง เขาให้วงกลมรอบคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ แล้วบอกเสียงวรรณยุกต์จากคำเนาะ อ่าเหมือนเดิม อ่าเหมือนเดิมอันนี้คำว่านาเนาะ นาหนาหน้าหนาหนาอยู่นาหนาหน้าหนาหนาอยู่เสียงตีนะคะ อ่าคำว่านาก็อยู่เสียงตีแต่รูปคือไม้โท ถัดมาครูเอาคำว่า คำว่าคำแรกก่อน มุด มุด มุดหมุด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 อยู่เสียงอะไรตี อ่ะข้อที่หนึ่งมุด ตีอ่ะครูติ๊กตีอ่ะคำถัดไปครูเอาคำว่าเทียม เทียมอักษรต่ำนะเทียมอักษรต่ำ เมื่อกี้มุดก็อักษรอักษรต่ำเทียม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  เทียมคืออ่ะข้อที่สองเทียมครูก็ติ๊กสามัญ ถัดมาครูก็เอาคำว่าพี่อักษรต่ำ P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  พี่พี่เสียงพี่เสียงโทข้อที่สามพอ E P ไม่เอกพี่แล้วก็ติ๊กเสียงโท ถัดมาเขาเอาคำว่าค่า ค่าขาค่าขาขา อ่าคำว่าค่า คำที่สี่ค่า เสียงโทมันอยู่ที่เสียงมันอยู่ที่โทเนาะถัดมาครูเอาคำถัดมาอักษรต่ำคำว่ายุ่ง ยุงยุงยุ่งยุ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 ่งอ่าคำว่ายุ่งคำที่ห้าก็จะอยู่ที่เสียงโทเหมือนเดิมเพราะว่า คล้ายๆคล้ายๆกับเสียงคำว่าพี่อ่ะ ยุงยุงยุ่งยุ่งยุงพอผันมายุ่งอยู่ที่ไม้โทอ่ะ คล้ายๆกัน ข้อที่หกครูเอาคำสุดที่คำว่าฟันแล้วกันฟัน ฟัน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  คำว่าฟันอยู่เสียงสามัญครูก็ติ๊กสามัญและสุดท้ายครูเอาคำว่า โลงอ่ะอักษรต่ำคำว่าโลงโลงโด่งโล่งลงหลงอ่ะคำว่าโลงดู เสียงสามัญครูก็ติ๊กสามัญ อ่า ถัดมาถัดมา เขียนผันวรรณยุกต์จากคำที่กำหนดให้อ่า อันนี้อักษรอะไร อักษรกลางอักษรกลางมันตรงตัวอยู่แล้วเห็นบ้างบอกอ่ะเกเก๋เก้เก๋เก๋ อ่ะบานบานบานบ้านบานบานต่อมาแล้ว มาต่อมา อันนี้จะไม่ตรงและอันนี้จะเป็น พาพาก็ขีดละขีด ผ่าอ่ะคำว่าผ่าอยู่เสียงเอกใช่ พาขีดเลย ผ่ามันคือผ่าเสียงเอกผ้าเสียงโท อ่ะพาก็ขีดขีดละออกคำนี้ไม่เอาค่ะผา ผาอยู่เสียงอะไรจัตวาอ่า ผาอยู่เสียงจัตวาเนาะ อ่า ถัดมาคำว่าหาม หามอันนี้ขีดขีด หาม ขึ้นขึ้นหามห้าม อ่าสองช่องนี้หามห้าม อันนี้ขีด คำว่าหามหามอ่ามาหามเลยหาม ถัดมาคำว่ารอง อ่าตรงนี้มีนะรองรอง ร่องขีดขีดละไปถัดมาร่อง ร้อง แล้วก็ตัวนี้ขีดละนะคะขีดอ่ารองขีดแล้วก็ร่องร้องแล้วก็ขีด คำว่ายายา ขีดย่าจะมาอยู่ตรงนี้ย่าไม่ถูกย่ายอยาไม่เอกย่านะใส่เป็นไม่เอกนะร่องก็ไม่เอกนะลูก อ่า ย่ายาไม่โทคือมันยาหยาย่ายาหยารูปกับเสียงไม่ตรงกันไง ค่ะยาย่ายาหยารูปเป็นเอกแต่เสียงเป็นโทก็เขียนตรงนี้ยออายาไม่เอกย่า ยออายาไม่โทยาอ่ะยออายาเขียนตรงนี้ก่อนตรงนี้ขีดตรงนี้ก็ขีด คำว่าร่องก็เหมือนกันลองเขียนลองเสร็จขีด ล่อง ล่องไม้เอกแต่รูปคือไม้โทก็เขียนรออองอลองไม้เอกล่อง รอองอลองไม่โทร้องอยู่ที่ไม้ตีอ่ะแล้วก็ขีดละออกแบบเนี้ย เอาเสียงนะลูก ใส่ตามเสียง แต่ไม่ต้องไปรูปวรรณยุกต์ก็คือคงเดิมแต่ใส่แต่ใส่ในช่องที่ช่องที่มันออกเสียงเนาะ อ่า ถัดมา หน้าสุดท้าย แบบฝึกหัด ข้อที่ห้า หาข้อเขียนเชิงอธิบายได้แก่ข้อควรปฏิบัติในการใช้ห้องสมุดที่โรงเรียนแล้วคัดลอกลงในช่องว่างจากนั้น เขียนบอกข้อควรปฏิบัติเป็นเรียงความสั้นๆอ่ะ อ่ะเอาแค่สามข้อพอนะหนึ่ง เอาแค่สามข้อสั้นๆพอหนึ่งแต่งกายสุภาพเรียบร้อยอ่ะสอง ไม่พูดคุยส่งเสียงดัง และสุดท้ายสามไม่นำอาหารมารับประทานในห้องสมุดเนาะไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มมารับประทาน ข้อควรปฏิบัติหรือเมื่ออ่านข้อเขียนเชิงอธิบายแล้วคือ เขียนแบบนี้ เมื่อจะเข้าใช้บริการห้องสมุด ควรแต่งกายให้ให้เรียบร้อย ไม่ควรนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้าห้องสมุด และไม่ส่งเสียงดังแค่นี้เขียนเขียนเชิงอธิบายแค่นี้พอนะคะนักเรียน ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะว่าสี่หน้านี้จะโอ้ยครูเยอะมากเลยเนี่ยอย่าไปเครียดนะลูกค่อยๆทำทีละหน้ายังไม่ต้องส่งภายในวันนี้ส่งเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้ค่อยๆทำทีละหน้าไม่ต้องรีบร้อนลูกไม่ต้องรีบร้อนฝึกไปเรื่อยๆค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำ ไม่ต้องกังวลว่าเออคุณครูให้งานเนี่ยสี่หน้าเลยจะไหวไหม ครูไม่ได้เร่งหรอก คือหนูทำได้เท่าไหร่หนูส่งมาเรื่อยๆหนูคุณครูไม่ซีเรียสนะไม่ได้จำกัดเวลาอะไรอะไรเลยผู้ปกครองว่างวันไหนก็ค่อยสอน ไม่จำเป็นจะต้องส่งภายในวันนี้นะ อ่า ใบงาน หน้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองเหมือนเดิมห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ เหมือนเดิมนะที่ให้เมื่อกี้เนี้ยส่งมายังอัลบั้มครูตั้งแต่สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปเนาะไม่ใช่ว่าครูเร่งหรืออะไรคือเมื่อไหร่ก็ได้อะครูหลังจาก สามโมงวันเนี้ย คือตอนไหนก็ได้หรือวันเสาร์อาทิตย์ผู้ปกครองหยุดก็ได้นะ อ่าคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป กับการเรียนการสอนในคลิปถัดไปนะคะนักเรียนขอให้นักเรียนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะตั้งใจเรียนหนังสือนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ